สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับมาดูวิธีการติดตั้ง โปรแกรมนะครับเพื่อทดสอบแอปพลิเคชันที่เราได้เขียนกันนะครับ ตอนนี้นักเรียนได้เขียนแอปจาก Kodular แล้วนะครับ ตอนนี้เราเขียนเครื่องคิดเลขอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเขียนโค้ดนะครับ เราวาง component แล้วนะครับ เรียบร้อยสมบูรณ์แบบทุกอย่าง คราวนี้มาถึงขั้นตอนที่เราต้องทำการ test นะครับ test ว่าแอปพลิเคชันของเรานั้น สามารถทำงานได้ตามที่เราวางแผนไว้ไหมนะครับ ซึ่งขั้นตอนที่เราวางแผนเอาไว้ก็คือเมื่อทำการกดปุ่มนะครับที่ไมค์นะครับ โปรแกรมจะทำการแปลงสัญญาณเสียงของเรากลายเป็นข้อความนะครับ และหลังจากนั้นเมื่อเราปล่อยปุ่มไมค์นะครับ โปรแกรมจะทำการคำนวณแล้วก็ตอบกลับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณให้เราเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะทำการ test ตัวนี้ได้นะครับ นักเรียนต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการอ่านไฟล์ Kodular นะครับเราเรียกกันว่า Kodular Conpanion นะครับเราไปดูที่การติดตั้งนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าโทรศัพท์มือถือที่ใช้ได้นะครับ ต้องเป็นของระบบ Android เท่านั้นนะครับ ระบบ Android เท่านั้น ตอนนี้มันจะมีตัวระบบ Android ไว้แล้วนะครับ เราทำการติดตั้งนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็search หาคำว่า Kodular Conpanion นะครับนี่นะครับ Kodular Conpanion นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไอคอนสีม่วงนะครับ เมื่อจากนั้นนะครับเราก็ทำการกดติดตั้งนะครับ ติดตั้งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งมาให้นะครับ โอเค เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้แอปตัวนี้นะครับ Kodular Conpanion นะครับ มาใช้นะครับ ตัวนี้ Kodular Conpanion นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เริ่มอย่างนี้เลยนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือเราทำการ test นะครับ นักเรียนก็ไปที่เมนู test นะครับ แล้วเลือก connect to compile นะครับจะมี QR code ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้คือฝั่งเครื่องนะครับ ถ้าเป็นฝั่งมือถือครับ นักเรียนก็เปิดแอป Kodular Conpanion นะครับ แล้วก็อนุญาตให้เขาใช้กล้องถ่ายภาพนะครับ เพราะเราจะต้องทำการสแกน QR code นะครับ จากนั้นเขาจะมี help นะครับวิธีการใช้งานนะครับ ง่ายๆของพวกเราก็คือเรา กดปุ่มสแกน QR code นะครับ กดอนุญาตนะครับ จากนั้นนะครับโปรแกรมก็จะให้เราสแกนนะครับ เราก็เอามือถือไปส่องที่ QR code ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับฟืบนะครับ โปรแกรมจะทำการ compile นะครับ เราก็เตรียม test โปรแกรมของเรานะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้โปรแกรมมาแล้วนะครับ วิธีการใช้งานเราบอกว่าเรากดปุ่มไมโครโฟนนะครับ แล้วโปรแกรมจะคำนวณให้เราก็ทดสอบนะครับ กดปุ่มครับ เราก็พูดใส่ครับ2บวก3บวก4บวก5 2บวก3บวก4บวก5นะครับ ได้9นะครับอันนี้ขออนุญาตเดี๋ยวมาสเตอร์เอา background ออกก่อนเนาะที่เมื่อสักครู่นี้เรียนเล่นกับตัว สกรีนนะครับแล้วก็เล่นกับ background เดี๋ยวเป็น none ก่อน จะได้มองเห็นนะครับ จากนั้นเราทำการ refresh นะครับแล้วเรามา test ตัว โปรแกรมของเรานะครับ กดครับ โปรแกรม จะพูดขึ้นมาว่าให้ทำการพูดนะครับแล้วก็2บวก3บวก4บวก5มันบอกว่าโจทย์ไม่ถูกต้องครับเพราะมีภาษาไทยเกิดขึ้นเอาใหม่ครับ2บวก3บวก4บวก5ได้ผลลัพธ์มาแล้วนะครับเห็นไหมครับ ได้ผลลัพธ์มาแล้วนะครับ นี่คือลักษณะของโปรแกรมเครื่องคิดเลขนะครับโปรแกรมเครื่องคิดเลขของเรานะครับดังนั้น สัปดาห์นี้นะครับเราจะทำการทดสอบโปรแกรมเงินฝากนักเรียนนะครับทำการติดตั้งตัว แอปพลิเคชันที่ชื่อว่าตัว Kodular Compile นะครับเพื่อที่จะใช้ในการทดสอบนะครับเพื่อใช้ในการทดสอบอย่าลืมติดตั้งมาก่อนที่จะเข้าสู่ชั่วโมงเรียนนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ